เล่ผิดเองรู้อยู่
ไม้ฟังนะครับไม้ฟังนะครับเวลาถ้าเข้าเพื่อนเข้าตีอย่าซ้อนตัวเดียวกับเพื่อนโคเพื่อนคอยโคเพื่อนดีกว่า
ได้ครับเหมือนเดิมตอนซ้อม
ถูกต้องครับ
เราเปิดนะครับทุกคน
มีตัวหลุด
อ้อมขวา
อย่าวิ่งชนม่วงนะม่วงอยู่ขวามือพี่อยู่เนินหิน
มึงอยู่ขวา
เขาคุมเนินแล้ว
เข้า
เข้า
ไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เข้ามาครับทุกคนเข้ามาครับ
แล้วจะ20แล้ว เห็นไหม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 
เห็น
ขึ้นไป
ของใส่ช่อง
เนินหน้าครับเนินหน้าเนินเราเนินหน้าเรา
ยึดเนินมิดยึดเนินมิดไป
ยังไม่เห็นดาวถือธงอยู่แต่ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน
อยู่ไม่เป็นไรนู่นย่องอยู่นั่นเห็นปะล่ะ
ดาวโยอยู่ทางซ้าย
โอเค ข้างหลังก็น่ากลัวนะจริงเรานี่แบบโดนกระหนาบได้เลยเนี่ยตอน
ไปหาดาวยั่วก่อน
เห็นหมดเลยนะ
ม่วงเขาวน
ใช่เขาไหลลง
วนกลับวนกลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร open เข้านะ open เข้า
เราพยายามนะเราพยายาม
เห็นปะเนี่ยอีกแก๊งนึงอ่ะเห็นปะพี่เนี่ยอยู่ฝั่ง
โอเพนลงโอเพนลงไปหาดาวยั่ว
อะไรนะแก๊ง
ให้มิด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 ไปยืน
ไม่ใช่ลิ้นเหลวเขาชื่อโอเพน
ไม่ลิ้นเหลวก็มาพี่
เห็นปะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ลิ้นเหลวอยู่มาทางซ้าย
เยอะ
อย่างเยอะ
โอ้บนนู้นเลยอะเหรอ
ใช่
พี่เพิ่งเห็น
เลย
โอ้ย
ต้องรวมแล้วว่ะ ต้องรวมแล้วว่ะ
รวมนะถ้าไม่รวมอ่ะไม่ไหวว่ะ
ม่วงเขาม่วงกับลิ้นเหลวเขารวมกันหรือเปล่า
ใช่น่าจะรวมกันนะ
เขารวมกันอยู่แล้วเขาไปรวมแล้ว
งั้นเราก็ต้องไปคุยกับ
เราต้องไปบอก
เอางี้ถ้าเขารวมเราก็ตีรวมแม่งให้หมดเลย
เออไปบอกดิถ้าเราจะรวมกับใครอ่ะ
ให้ลินไปบอกให้ไหมของ
นี่ลินไปบอกค่อยดันไปคู่กันเวลาเขาเห็น
โทรไป
ไปก็ได้ไม่ต้องไปไม่ต้อง
โอเคเดี๋ยวโทรหาไอ
เฮ้ยมันจะได้ป่าวะ
ได้พี่ไม่มีข้อห้ามเรื่อง
มันได้ทุกมันเล่นได้ทุกอย่าง
มีทุกอย่างทุกอย่างไม่
งั้นผมโทรหาไอ
ผมว่า OP กับลิ้นเหลวรวมกันเนี่ย
แล้ว MIT ไปไหนแล้ว
อยู่ด้านล่าง
เพื่อนมารวมเลยเพราะว่าลิ้นเหลวกับม่วงลอยเขารวมกันเขาเยอะมากตอนนี้
โอเครวมเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราจะรวมแล้วช่วยกัน
โอเพนด้วยนั่นน่ะ
เขารวมกับโอเพนด้วย
3-3ไปสาม
มารวมเลย
3ป่ะล่ะ
มา
รวมเขาดิ
3
3 3ไหมล่ะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมา
น่าจะ3-3นะ
ขอโทรศัพท์หยิบอาวุธใหม่ด้วยนะ
แค่นี้กูก็มันแล้ว
ดาวยั่วอยู่ตรงนั้นเห็นเสาธงป่ะ นิ่งกิ๊บเลยอะ
ไม่แบบไม่มีใครโฟกัสอ่ะ
ใช่
3-3แล้วดาวโยมี2คน
2 คน ไม่ได้เราก็ตีกันหมดหกแก๊งเนี่ยตีกันตายหมดแต่ว่ายังนั่งนิ่งอยู่เลยอ่ะ
MIT ส่งสัญญาณรู้
เต็มที่
รู้ยังส่งแล้วส่งแล้วนี่ไงเนี่ย
เฮ้ย
ว่าไงเพื่อน love
content creator ต้องมีบูมเดี๋ยววะ
เออ
มันต้องบูมบูม
มาบูมมาบูมมา
ก็เกิน
บูม
นั่น
มา
บูมบูมบูม
ดูไปไกลๆนี่ก็กลืนเหมือนกันนะครับเนี่ย
ลุงรัดมาบ่
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินอันนี้ต้องทำย่ออะไรครับเนี่ย TMO หรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย TMO TMO
TMO
มันละ33นะ
เขาผ่านกันจริงเหรอวะ
ไม่เหลือ
ไอ้ฟ้า
มัน
ว่า
ว่า
จะตีแฟนมึงลงเหรอวะ
ฮะ
ทางนู้นเขาบอก
ทืบด้วยคนนั้น
โดนซื้อเรื่อง
โอเค
แยกก่อนไปแยกก่อนน้ำเงินแยก
ก่อนก็ได้
แต่เดี๋ยวเข้าพร้อมกันนะ
ได้
ตกเขียวตาย
ผมว่านัวแน่เชื่อปะวงนัวแน่นาทีสุดท้ายอ่ะ
เออ
มันเป็นแบบเนี้ยเชื่อเถอะวงนัวยังไงก็วงนัว
อย่าใช้ emote นะลืมบอกไอ้
ใครใช้ emote
เอออย่าใช้
ใช้ emote ไปแล้วเมื่อกี้
ใครใช้
พี่ก๊อก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น ตื่นเต้นว่ะพี่แชทตื่นเต้นจัดจัด
หรือว่าเราจะไปเก็บดาวยั่วแล้วเอาธงมาไว้ก่อน
โอ้พี่วิ่งเป็นเป้า
บีบให้ดาวยั่วขยับ
ผมมองว่า ยังไงถ้าเราต้องเปิดอ่ะ เราก็ต้องเปิดสักแก๊งก่อนเว้ย
ใช่ไหมแต่ถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันเสี่ยงมากก็คือทั้งสามแก๊งเนี่ยต้องอาจหนึ่งก็คือเขาเป็นพันกันอยู่แล้ว
ถ้าเราช้า
เขาไม่ใช่พันกัน
ถ้าเราช้าน่ะ ธงต้องอยู่กับเขาแน่
ๆจริง
ตอนเนี้ย
เขาเยอะ
ผมว่าสัก15 นาทีต้องเข้าแล้ว
ต้องเข้าแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแม่งเยอะจริง
ผมว่า15 นาทีน่า
มีเวลาเล่น15 นาทีนะตอนเนี้ย
ใช่
ผมว่า15 นาทีนานไปเปล่า
มีเวลาเล่นแค่
10 นาที
ไป
10 นาที
งั้น10 นาทีเข้า
10ต้องเข้าใช่
ใช่พอเหลือ10ปุ๊บนับ9นับถอยหลัง9ปุ๊บเราก็เลือกเราจะเล่นยังไง
ปัญหาที่เราต้องวิ่งหาเขานี่แหละคือปัญหาใหญ่ เราต้องวิ่งเพื่อให้เขาดันลงมาจากเขา
ตอนนี้
ถ้าเราวิ่งขึ้นไปตรงๆบนเขาเนี่ยเสี่ยงมาก
จริง
เราต้องวิ่งขึ้นเนิน
เปรียบอะพี่
เขาไม่ลงมาแน่นอนเอาจริงๆถ้าเป็นเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไม่ลงไปอยู่แล้วเราก็จะรอเขาขึ้นมาแล้วก็ตีลงไป
แต่ถ้าเขาจะลงได้ก็คือเราเก็บดาวยั่วแล้วก็
ใช่นั่นแหละที่ผมบอกคือว่าเราต้องไปเบียดให้ดาวยั่วปล่อยธงแล้วพอดาวเราได้ธงดาวยั่วมาเขาต้องมาหาเราแล้วทีเนี้ย
งั้นเราต้อง
ดันเข้าไป
ถูกไหม
ไม่เพราะเราดันไปหา
ถูกไหม
ใช่เราออกขวาตรงเนี้ยเพื่อเขาบังวิสัยทัศน์เขาไม่ให้เขามองจากข้างบนมาจะไม่เห็นเราอยู่ตรงทางขวาตรงเนี้ย แล้วเขาจะเกิดว่าเฮ้ยมันทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยลองดันลงไปไหม
ให้แก๊งหนึ่งอ่ะกันไว้ตอนที่เราไปเอาดาวยั่ว
ใช่เดี๋ยวให้ MIT โซนไว้ให้ไหมล่ะเราดันลงไปดาวยั่วหน่อยนึงเรามาดูสถานการณ์ไว้ดันลองดันไปเนินล่างตรงนั้นอ่ะ
กลัวเสียพื้นที่ดิพี่ผมกลัวเสียพื้นที่อ่ะ
ตอนนี้อย่าเพิ่งขยับ
อย่าเพิ่งเลยใจเย็นก่อนพี่
ถ้าลงขวานี่เสียเปรียบเยอะเลยนอกจากจะไปยึดเขาอย่างเดียวมาเล่นตรงเขาซึ่งเล่นได้ยากจำนวน
เขาสั้นตรงนี้
มันส่งมาผมเลยกดให้
ตรงที่ดาวยั่วไอ้นี่อยู่เนี่ย
ตอนนี้ดาวยั่วอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ขวามือ
ด้านล่าง
ตรงเห็นว่าได้ไอ้ตรงลูกศรนั่นนะพี่เห็นป่ะ
อ๋อนั่นไงตรงนั้นไงตรงซอกหินตรงนั้นน่ะ
ในความคิดเหนียวนะในความคิดเหนียวคือเหนียวอยากให้ ฝั่งนู้นนะเขาไปเปิดให้เราก่อนเพราะเราอาวุธเยอะกว่านะ เพราะเขาไม่มีอาวุธอ่ะ คือเรามีอาวุธเราได้เปรียบใช่ให้เขาไปแย่งธงมาให้เรา เพราะว่าเขาไม่มีอาวุธคือเขามีคนก็จริงแต่เขามีแค่บอง
ให้เขาถือธง
ใช่ให้เขาถือธงเราคุมกันถูก
อย่างนั้นก็ต้องโทรบอกเขาเลยว่าให้เขาดัน
แล้วบอกเขาอ่ะสนับครึ่งนึงอันนี้ครึ่งนึงบ้องครึ่งนึง
อุ้ย15 นาที
เราเอาบ้องอย่างเดียวอ่ะ
บอกเขาว่า10 นาทีให้เขาไปดาวยั่ว
ดาวยั่วใช่ใช่
ให้เขาเอาสนับด้วยพี่เอาหมัดด้วยถ้าสมมติเราบ้องอย่างเดียวอ่ะมันเสียเปรียบนะบ้องอย่างเดียวอ่ะ
คือสมมติไม่คือสมมติว่าถ้าเราให้เขาให้เราให้เขาคุมกันเราใช่ไหมครับ
ในแก๊ง
ถ้าเราตายหมดคือเขาก็จะมีแต่บ้องถูก
ให้เล่นหมัดด้วย
มันก็จะอาวุธมันก็จะเบา ถูกป่ะครับมันก็จะทำอะไรไม่ได้แต่
จะบอกว่า
ถ้ากลับกันให้กลายเป็นให้เขาเปิด แล้วเราคุ้มกันเขาอ่ะกลับกลายเป็นที่เรามีอายุเรามีอาวุธมากกว่าเขา เราคอยคุ้มกันเขาได้มากกว่าถูกไหมครับ
เฮ้ยทะเลบอกเขาว่าถ้าได้ธงอ่ะให้วิ่งขึ้นมาตรงกลางเพราะว่าม่วง
คือพวกหนู เป็นคน
รออยู่
เปิดเลยเปิดดาวยั่วน่ะเข้าใจปะ
ต้องให้เขาไปเอาธงมาก่อน
แล้วบอกว่าเดี๋ยวเราคุ้มกัน
เดี๋ยวพวกนี้จะคุ้มกัน
เพราะเรามีอาวุธบอกเขาเพราะว่าเรามีอาวุธ
มันแท้บีบใจแท้รุนแท้
ไม่เป็นไรเข้าเลยแล้วก็ ตอน10 นาทีนะไม่ใช่ตอนนี้10 นาทีนะ ดาวยั่วมีอยู่ประมาณ2 ถึง 3
แต่มันมีเรือนึงไม่ยอมจอด
สองคนพี่สามคน
แต่จอด
เหมือนม่วงจะดันมาดาวยั่วนะ ม่วงดันดาวยั่วมาแล้ว
คือถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ม่วงดันม่วงมาแล้ว
ม่วงดัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องเข้าเอา
มาแล้ว
คนที่มีธงอ่ะ
รีบ
ว่าเขาลงกันแน่เลยว่ะเขาลงมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาลงมาละเขารวมละ
ใครมีธงอ่ะพวกหนู
ว่าวิ่งลง
น้ำหรอ
ลงน้ำชัวร์
เฮ้ยถ้าลงน้ำมีดไงมีดจะได้เปรียบ
วิดเบด
เอ็มนาย
เอ็มนายอ่ะ
แต่ อย่างนี้เราหน้าเข้า
โอเคตามนั้นนะ
ไม่พี่เห็นป่ะลิ้นเหลวลงลิ้นเหลวลงแล้วเห็นป่ะพี่
ลิ้นเหลวลงแล้ว
มีลงตามแล้ว
เล่นไม่ได้ด้วยลงน้ำคนเดียวอ่ะ
เขาเล่นไป
ถ้าวงมันไม่บีบพี่พัดน่าจะได้เปรียบนะเล่นบนน้ำอ่ะ แทงได้อ่ะ
นั่งมีแต่โหลงน้ำเล่นไงอ่ะทีเนี้
ยวงมันจะบีบ
ได้แค่มีดอ่ะ
ทำ story ในน้ำไม่ได้นี่
ไม่อันนี้กิจกรรม
อันนี้เล่นได้เลยอันนี้เล่นได้เลย
นี่มันไม่ใช่กิจกรรมนะ
ไม่แต่ถ้าเขาเอาวงไว้อย่างเงี้ยแปลว่าเขาจงใจให้เรา
เออมันเป็นภารกิจไม่ใช่เหรออันเนี้ย
ภารกิจทุกคนต้องเล่น
มันเป็นแท็กติกอ่ะ
เป็นภารกิจ
แล้วเราจะไปตีเขายังไงว่าเขาอยู่ในน้
ก็
เขารวมกัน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 เห็นไหม
เขารวมกันเขารวมกันแล้วนะ
ชัดละ
ไม่มีพี่ไม่มีเปล่า
ำเขาปล่อยให้ไปแทงเอ้า
ไม่มี
อ๋อโดนกระโดนกลับโดนดึงกลับ ถ้าอยู่น้ำโดนดึงกลับ
อยู่น้ำโดนดึงกลับ
ก็บอกอยู่ว่าทำ story ในน้ำมาได้ ก็เลยงงว่าลงไปในน้ำได้
เนี่ยเขาลุมดาวยั่วแล้วแล้วทีนี้โอเคโนอยู่ด้านซ้าย
OP อ่ะต้องดู OP ก่อน
หรือไม่ก็ต้องให้โอเคโนะอะครับ
OP
ตบหลังตบหลังโอเพนอีกทีหนึ่ง
พี่รอตบหลัง
จะสองม่วงม่วงม่วงกับลิ้นเหลวแน่นอนอยู่แล้ว100%
มิมี่
นี่ไงประกาศละ
ประกาศแล้ว
ลิ้นเหลวกับนี่100%ละ
ว่า OP ด้วยดูทรง
OP เออใช่ผมคิดว่าเขาน่าจะให้ OP สุดท้ายอ่ะมีของเยอะคนเยอะ
หน้าหลังแล้วนะ
มาแล้วมา
แต่ถ้าสมมติว่าเราเก็บ OP ก่อนเลยล่ะ
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะ
ให้มิดขึ้นมาคุมโซนดิไม่หันเราอ่ะ
ต้อง
วิ่งไปหา
ลิ้นเหลวไหมลิ้นเหลวไหม
ใจเย็นครับใจเย็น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 ครับไม่ต้องรีบเลยไม่ต้องรีบเลยครับ
นั่นแหละเตรียมพร้อมไว้ครับ แล้วก็ shouting นะอย่าลืม
โน้น
เอออย่าลืมเปิด shouting นะ
ดาวโยวิ่งไปหานะ
เราหน้าหลังลิ้นเหลวไหมเนี่ยข้างหน้าเราคือโอเคโนนะข้างหน้าคือโอเคโนนะเราอยู่ด้านหลังนี่ตบได้เลยนะ
เหลือ12 นาที
ถ้าวิ่งอย่างเงี้ยโอเคโนน่าจะได้ธง
ใช่ใช่
โอเคโนสบาย
เฮ้ยเข้ามานี่
เราได้นะพี่
เราเอา
เรากันไว้เรากันไว้เรากัน
ไม่ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
โอเค
กลับมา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 
ปล่อยให้เขาอยู่ข้างหลังเรานั่นแหละ
ย้ายธงหลุดไปดิย้ายธงหลุดไปควรจะเก็บไว้ก่อนนะ
นู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ให้มิชน
นี่ไง
ได้
ตามไปทีจะไปเอา
ไม่ใช่อะไรโอเค MPT เอา
ให้ MT ขึ้นไปแล้วเจอกับ
แต่ฟังผมแต่ถ้าเขาจะวิ่งออกมาทางเราเราต้องเป็นคนปิด
ใช่ต้องอย่าให้หลุดออกจากโซนเนี้ยคือต้องให้อยู่ในโซนนี้บอกเลย
ดูทางขวาด้วยนะ
เออโอเคตีแล้วตีแล้ว
หันหน้าฝั่งโน้นดีกว่า
ไปปิดเขาจะออกครับถ้าเขาวิ่งออกมาไปปิดไปไม่ให้เขาออกไม่ให้เขาออก
อย่าให้เขาออกครับอย่าให้เขาหลุดออกจากโซนนี้
กลับมากลับมา
เกาะกลุ่มนะเกาะกลุ่มนะเกาะกลุ่มนะแยกครับอย่าแยก
กลับมากลับมากลับมาตีหิ้ว
เฮ้ยลิ้นเหลวมาลิ้นเหลวมา
ตีหิ้วกลับมาตีหิ้วกลับมา
หลังเข้านะหลัง
กลับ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 
มา
ใจเย็นใจเย็นข้างบนได้อยู่แล้วข้างบนเราได้อยู่แล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนี่ทางขวาลิ้นเหลวมา
ฟังม่วง
ที่แบ็คจะสื่อก็คือถ้า
ฟังดิฟังก่อนฟังก่อนม่วงมาม่วงมาเห็นไหม
ม่วงขึ้นเนินมาเล่นเลยนะ
ไป
เราต้องเข้าเราต้องเข้า
ช่วยเพื่อนไป
ลุงลิ้นเหลวลุงลิ้นเหลวลุงลิ้นเหลว
เข้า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 
มาแล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเล่นเล่นเล่น
เหลว
โอเคโอเคเขียวเอาเขียวเข้าเลยเข้าเข้า
เข้าไปเข้าไปไล่ไป
ขึ้นเนิน
ถอยมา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 ครับ
ถอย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 
ระวังเนินระวังเนิน
ถอยกลับมา
ใจเย็นก่อนตีหิ้วตีหิ้วตั้งหลักตีหิ้วตั้งหลัก
ถอยกลับมาถอยกลับมา
เพื่อนมา
ถอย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 
ถอยมาถอยมากันใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะ
ตรงนี้แหละยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ไม่ต้องไปไกล
หน่อยครบหน่อยจะชุบเลยจะชุบเลย
กี้ธงหลุดได้ไงวะ
ครบอยู่ครบอยู่
ธงหลุดธงหลุดธงหลุด
ไม่เป็นไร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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร10 นาทีเฮ้ยอ้อมขวาหน่อยอ้อมขวาอ้อมขวาหน่อยอ้อมขวาหน่อยม่วงมาขวา
ใจเย็นนะเดี๋ยวเพื่อนชุบอยู่ใจเย็นอย่าเพิ่งทิ้งเพื่อน
ไม่ได้ทิ้งไม่ทิ้งโซนไว้เฉยโซนไว้เฉย
โซนไว้โซนไว้
ไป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 
เดินยังโอเคไป
มามามา
กลับมากลับมากลับมา
คือเดี๋ยวแบ็คจะบอกนะรอก่อนเห็นป่ะเขารอเขาใจเย็นจัดอะพี่
เมื่อกี้คิงปั๊มยา
อ๋อนู่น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 มาแล้ว
เมื่อกี้คิงปั๊มยาเมื่อกี้คิงปั๊มยา
ถอยมาลงมาลงมาลงมา
ลงมาลงมา
โอเคโน้ก็นิ่งจัดอ่ะเขารออ่ะ
มัน
ไม่มันปิดไม่ได้
ไม่ใช่จังหวะนั้นเราต้องไปลงไปช่วยเขา
ใช่
เขาไม่มีอาวุธเข้าใจป่ะ
ใช่จริงๆเราต้องลงไปเอาธงให้ได้จังหวะนี้มันไม่น่าหลุดไปถึงลิ้นเหลวได้เลยเมื่อกี้
จริงจริงจริง
ลิ้นเหลววิ่งจากเขาโน้นมาถึงตรงเนี้ยจนได้
ทุกคนฟังผมนะจังหวะเมื่อกี้เราอ่ะต้องลงไปเป็นคนปิดไม่ให้เขาออกไปจากมุมเรา
ไม่น่า
ทุกคนถือธงอ่ะ
ใช่
ธงมันต้องอยู่ฝั่งเราไม่ได้ไปให้เขาถือแบบนั้น บอกให้ลงไปบอกให้ตามก็ไม่ตาม
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่มีเวลาอยู่มีเวลาอยู่10 นาที ทีนี้มันจะยากตรงที่ว่าฝั่งโน้นนะคนที่มีธงอ่ะมันมีคนคุ้มกันเยอะพอสมควร ทีเนี้ยถ้าเราไม่ไปโถมลิ้นเหลวไม่ไปโถมม่วงก่อนเราก็ขึ้นไปลิ้นเหลวเนี่ยคือแบบเสี่ยงมากเพราะมันขึ้นเนินไปต้องไปตีเขาเขาไม่ลงมาแน่นอน
ใช่
ทีเนี้ยก็จะเป็นโจทย์2อย่างคือเรารู้อยู่แน่ว่าม่วงกับเขียวนี่อยู่รวมกันแล้ว
มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ ไปเก็บม่วง
ใช่
ไปเก็บม่วงถ้าเราไปเก็บม่วงเขียวจะลงมาช่วยทันที
ใช่
พอเขียวลงมาพอเขียวลงมาเนี่ยเราก็เล่นเลย
ต้องไปหาม่วงก่อน
ใช่เขาต้องลงมาช่วยม่วงอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนี้เราต้องรีบไปเพราะว่าเวลา
ปิดม่วงเลย
ไม่ลงแล้ว
เดี๋ยว
เราต้องปิดม่วงก่อน
เดี๋ยวขอคนเดียวสั่งขอร้องขอคนเดียวสั่ง
บอกเราต้องมาบอกอีกคืนด้วยถ้าเราไปปิดม่วง
เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้
ต้องไปซับเรา
บอก
เดี๋ยวโทรให้
ก่อนบอกเขาก่อน
ติดตามนะคะ
แล้วไซโกะสั่งเลย
ได้เลยครับผม
บอกว่าถ้าเราลงปิดม่วงแล้วเขียวลงอ่ะช่วยเราด้วย
เขารอ support
เดี๋ยวถ้าลิ้นเหลวลงไปปิดพวกเราที่ริมทะเลโอเคโนะวิ่งเข้าเลยนะ
เราจะไปปิดม่วงก่อนบอกเขา
เข้าใจง่ายกว่าเรา
ไม่บอกเขาแค่นี้บอกว่าถ้าลิ้นเหลววิ่งลงไปหาเราข้างล่าง ให้ลงไปปิดเลย
ทีนึงอะไรนะ
ถ้าลิ้นเหลววิ่งลงไปปิดเราข้างล่าง เราจะไปปิดม่วงหลอยให้โอเคโนะลงมาเลย ลงมาลุยเลย
ถ้าลิ้นเหลวลงไปปิดม่วงหลอย
ถอยอยู่แล้ว
ลงไปปิด
เราต้องทำอะไรสักอย่างตอนเนี้ยเราต้องดันไปเราต้องไป
มางั้นก็เล่นเลยงั้นก็บอกว่าเล่นเลย
โอเคไปแล้ว
ดันทะเลไปเลย
ดันทะเลไปครับ
ผมให้MIT เขาไปโซนไว้ก่อน
ไม่ต้องเราเข้าปิดเลย
เราเข้าไปเลยเข้าไปหมดนี่แหละ เล่นม่วงก่อนถ้าเห็นเขียวลงมาโอเคนี้จัดการปล่อยเพื่อนเราพันธมิตรเราไว้ใจไปเลยดันขึ้นไป
ไม้มา ทุกคนเก็บ stamina
โดดหน่อยครับโดดหน่อยเก็บ stamina ไว้ค่อยๆดันขึ้นไป เดี๋ยวมันจะวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไปถึงโอเคโนะค่อยๆดันขึ้นไป
ใช่ต้องดัน
ยกเว้นแต่เขาจะหันมาสู้จังหวะที่เราปีนเขาอ่ะต้องระวังนิดนึงนะ
เนินเด้อเนินเด้อเนินเด้อ
ใจเย็นนะพี่
ระวังเนิน
ระวังเนิน
นะ
ต้องอยู่จุดที่สูงกว่าเขานะ
พอพี่
อ้อมขวาอีกได้นะ
ปีนเนินปีนไม่ได้พี่
อย่าลงน้ำครับอย่าลงน้ำมีจุดที่ปีนได้ไหม
วนซ้ายวนซ้าย
ไปดันไปดันไปเขาหนีอยู่แล้วดันไป
ซ้ายไม่ได้ซ้ายไม่ได้อย่าซ้าย
เฮ้ยระวังระวังถอยถอย
ขึ้นไปเลย
ไปไปไป
พี่เป่งละตรงนี้ออกขวาหน่อยขึ้นได้
พูดผิดพูดถูกกันมั่วตัวหมดแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หยุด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 
รอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อน
ไปดันขึ้นไป กุบหน่อยกุบหน่อย
ขอบคุณที่
โอเคไปไปไปต่อละเห็นทุกคนละทุกคนอยู่ในสายตาไปเลยดันไป เดี๋ยวต้องมีจุดปะทะอยู่แล้ว
เขาลง เขาลงล่าง
6 นาที
ผมว่านะ
ผมว่า
ดันลิ้น
ผมว่านะตอนเนี้ยต้องไป
ว่า
มัน
ต้องเอา OP
ผมว่าต้องเข้า ลิ้นเหลวแล้วต้องเข้าลิ้นเหลวแล้ว
มันเหลือ6 นาทีแล้ว
มันเหลือ5 นาที
จะไม่เหลือมันจะไม่เหลือเวลาแล้ว
งั้นเราตรงเข้าลิ้นเหลว
ตรงขึ้นเนินไปแล้วใช่ไหม
ไปเล่นเลยเข้าลิ้นเหลวทั้งหมด
ไปไปไป
ขึ้นดีๆนะพี่
เวลาเหลือแล้ว
ขึ้น
ผมเล่นให้ผมสนับผมเล่นให้
เล่นเลย
เล่นให้
นำเลยนำเลย
ระวังด้วย
ไอรอนะ
เล่นไปเล่นไป
ตรงไปเลยครับตรงไปเลยตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวครับขึ้นไปเลยตรงตรงไปเลย
ไปเล่นเล่น
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปครับ สวยครับสวย
อย่าอยู่ล่างอย่าอยู่เนินล่าง
วนวิ่งวนหน่อยวนหน่อยวนหน่อย
เพื่อนครบเพื่อนดูธงดูธงดูธง
ครบธงครบธง
โอ้ยโทษโทษโทษ
ฟังหลังฟังหลังเอาธงอย่างเดียวเลย
ยืนหมดไว้ยืนหมดไว้ยืนยืนยืนขโมยหมดยืนหมดดิตาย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 
กันหน่อยกันได้หน่อยได้ชุบ
ชุบเลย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 
ไปอ่ะ
อุ้ยขอโทษ
ระวังตกเขาระวังตกเขา
แม่งสีแยกไม่ออก เชื่อเอ้ย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ได้หนึ่งหัวได้หนึ่งหัว
กลับมาก่อน
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
ครับ
ไปปิดหลังไปปิดหลัง
ขึ้นนนไว้ขึ้นเนินไว้
อุ้ยขอโทษเพื่อน
ไปหลังเขาปิดหลังเขาไป
ชุบแฮมขึ้นมาชุบแฮม
หลังเขาไปหลังเขา
เฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนหมดชุบเพื่อนหมดชุบเพื่อนหมด
เชี่ยสีเหมือนกัน
โอเคโน้ชุบเพื่อนให้หมด
reset เพื่อนนะ reset เพื่อน มีไม่มีใจเย็นมีใจเย็น
สวยพีทเล่นไปเล่นไปไล่ไปพอลึกไปลึกไปกลับไปก่อนกลับมารีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อนยึดเขาไว้รีเพื่อนหรือยึดเขาไว้รีเพื่อน
เฮ้ยเมื่อกี้ชุบใครวะ
กลับมา
ชุบแฮมปะเนี่ย ดูเพื่อนดูเพื่อนที่ล้มดูเพื่อนที่ล้ม
ปล่อยพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วโคไว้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 
เฮ้ย
ไกลอย่าไกลอย่าไกลอย่าไกลมาก
ถอยมาถอยมา
อย่าไกลมากพีทถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ถอยมา
ถอยมาก่อนเพื่อนก่อน
ถอยมาเราถอยมาเราถอยมา
รีก่อนเช็คเพื่อนมีเวลามีเวลามีเวลาเช็คเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อน
ไม่ขึ้น
รีเพื่อนรีเพื่อน
แป๊บ
เขาลูกเล็กเขาลูกเล็ก
กูเสีย AD 3อันแล้วเนี่ย
เออเหมือนกันพี่ชุบไม่ขึ้น
กรุ๊ปหน่อยกรุ๊ปหน่อย
มันหน่วงมันหน่วงมันหน่วง
เขาชุบเพื่อนนะ
เดี๋ยวปั๊มก็จะขึ้น
เขาชุบเพื่อนนะเขาชุบเพื่อนนะ
ข้างล่างข้างล่างลงไป
ขึ้นยังไงวะตรงนู้นอ่ะ
ฝากชุบหน่อยฝากชุบพี่โจหน่อย
ได้ชุบให้ชุบให้
ลุกแล้วลุกแล้ว
ได้นะพี่เข้าได้
แป๊บนึงนะ
ไม่ต้องอุ้ม
โดดแถวๆไอ้เต็นท์นี่ก็ได้
เวลาชุบอะครับ อุ้มเพื่อนไว้ด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไปชุบโดนคนอื่น
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังข้างบนรีหมดหรือยังลงมาข้างล่างนี่
หมดแล้วหมดแล้ว
ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่
ต่อเลยแฮม
ลงมานี่ลงมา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 ข้างล่างเลยลงเล่นข้างล่าง
ไปครับ
พี่เลโดนอยู่
MIT ไม่ชุบเพื่อนเหรอ
อันนี้มีเพื่อนเราหรือเปล่าเช็คเพื่อนด้วยนะ
โอเคโน้ชุบเพื่อนนะคะโอเคโน้
หน้าหลังไว้หน้าหลังไว้
ดักเดินหน่อย
เร็วเราต้องรีบมาเราต้องรีบดันเร็ว
โอ้ยแม่งน่วง
พอใจเย็น
กรุ๊ปหน่อยกรุ๊ปหน่อยตีหิ้วตีหิ้วรวมหน่อย
กุ๊บอยู่กุ๊บอยู่รวมอยู่รวมอยู่
เฮ้ยโทรเขาไปไกลแล้วนะโทรเขาไปไกลแล้วนะ
อยู่ไหน
อยู่นู่นเลยครับอยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลยวิ่งวนอยู่
ดันธง
ทุกคนดันดัน
ไปขึ้นซ้าย
ดักพี่ดัก
ขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย ไปครับขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
ไปตัดสายไป
สนุกป่ะแม่ง จริงต้องเก็บธง
มันไปซ้ายแน่นอนไปซ้ายซ้ายเราออกซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
ดักบนดักบนดักบน
ดักไว้ดักไว้
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
มาบนขวามาบนขวาแล้ว
ไม่ต้อง
ขวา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 
ต้องได้ธงกูต้องได้ธง
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย
เห็นไกลๆเลย
เข้าเลย
ตามอยู่ตามอยู่เข้า
ไม้เข้าไม้
มาเข้าแล้ว
เอาน้องต้องเอาแล้ว
เอาดิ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 
เก็บเลยเก็บเลย
เข้า
เข้าไป
เอาตัวธง
เอาตัวธงตัวธงตัวธงก่อน
เอาธงก่อนเอาธงก่อน
เฮ้ยเอาธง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 
ธงโฟกัสธง
เอาธงธง
เพื่อนด้วย
เฮ้ยขอโทษ
โฟกัสธงโฟกัสธง
มั่วไปพี่เมย์มั่วไป
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยเพื่อนล้มดูเพื่อนด้วย
เพื่อนด้วย
หัวธงอยู่ใครอะ
เฮ้ยธงหายไปไหนวะ
เออไม่เป็นไรพัดไม่เป็นไร
ธงไม่มีใครเก็บเหรอ
โอเพ่นถอยมาน้อง
เฮ้ยเชี่ยธงอยู่ไหนวะ
ธงหาย
เฮ้ยธงหายอ่ะ
ครบพี่ส้มหน่อยครบพี่ส้มหน่อย
โอเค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 
มองเพื่อนหน่อย
ไปเอาธง
ธงอยู่ไหนวะโอ้โห
กระโดดกระโดด
มันทำไมมันกระเด็นไปดูได้ไงวะมันกระเด็นไปดูได้ไงวะ
ได้หนีมาหนีมาหนีมา
ตามข้าวเหนียวตามข้าวเหนียว
ไปก่อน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 
โลกี้โลกี้โลกี้
กินทะเลก่อนไปกินทะเลก่อนกินทะเลก่อน
ไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
สายตัดสายไป
เข้าเลยเข้าเลย
ก๊อตผมเข้าให้ผมเข้าให้ ตามผมพี่ก๊อต
ดักหน้าไว้ทุกคน
ตาย
สวยเหนียว
เจ๊
เหนียวนะมา
แน่โดนดีเบกแล้ว
เขียวหน่อย
กระโดดไม่ทัน
เอานี่ตัวหลุดตัวหลุดเขียวนี่หลุดนี่
ใช่ใช่เขาเรือนอุ้ยเพื่อนละ กูเริ่มมือแก ทงสุ่มเด้งเหรอเด้งชักมันเด้งไกลปะมันผิดปกติแล้วดิ โคตรผิดปกติเลย แม่ง ไปแหละ มีเพื่อนกูอยู่ปะนี่ เพื่อนกูอยู่ปะนี่
วิ่งออกไปเลย
เพื่อนกูอยู่ปะนี่ กิ๊กเพื่อนมากิ๊ก กิ๊กโดดเด้งหน่อยกิ๊กเด้งหน่อย
เด้งแล้ว
ดิ้งสุบหน่อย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 
เด้งสูบแล้วเด้งสูบ ไม่ต้องละ นาทีสุดท้ายทุกคนสู้ค่ะ
นาทีสุดท้ายเอาให้หมด
ลบลบ
สวยสวยเก็บ
ขอเพื่อนหน่อยขอเพื่อนหน่อยพี่ไอพี่ไอ ขอ
กันทะเลกันทะเล
เลยวิ่งไปเลย
วิ่งไปวิ่งไป
ยารัวๆเลย ตัดให้อยู่ตัดให้อยู่
พี่น้องเขาชุบ
กันไว้กัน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 
โอเพนมานี่โอเพนหลบขวามาหน่อย
วิ่งไปวิ่งไป
ขึ้นเกาะขึ้นเกาะปีเลย
ขึ้น
เดินไปกระโดดไปกระโดดกบกระโดดกบกระโดดกบเฮ้ย
พี่เล
ขึ้นเหรอ
ครบ
20วิ20
วิ่งไปวิ่งไป20วิวิ่งไป
20วิ
เดี๋ยวกูขอ
ตัดไปข้างหน้าตัดไปไอพีทตัดไปอย่าให้มันไปตัดไว้ตัดไว้ ตัดไว้ทำอะไรสักอย่าง
ไอ้โชคไอ้โชคเอาให้ได้น้องไอ้โชค
ตัดไว้
ไอ้โชคน้องพี่
พี่ใส่คอบุ๊ทตีบุ๊ทตีไป
เฮ้ย สไลด์ไป
นึก
วิ่งไป
ตัดไป
เข้านั้นเลยเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้เว้ย
สวยเพื่อนเหี้ยสีเว้ย
มึงสมชื่อทะเล Sea View เฮีย
ไอ้เหี้ย Sea View ก็ต้องเป็นของทะเลดิวะไอ้เหี้ย
เก่งเว้ยเก่งเว้ย
ไม่ ตีนิ้วลมหน่อยตีนิ้วลมหน่อยตีนิ้วลมหน่อย
รวมก่อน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 
ตีนิ้วสูงเลย
รวมหน่อย
สวยสวย
รวมเนินรวมเนินเรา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 
เงียบก่อนครับ
เดินเราเดินเราเดินเราก่อนไปขึ้นเนินเราก่อน
แป๊บ
ถอดหน้ากาก
เช็คก่อนเช็คคนก่อนพี่ครบเปล่าแป๊บนึงนะ
เหมือนจะครบนะครบ11
กลับไปที่ยืนไปแล้วมาเช็คกัน ที่ไอ้แบ็คหมดที่ชุบไป8อ่ะ
มายืนให้เพื่อนเห็นเขาจะรวม
สัตว์เจ็บคอเลยเหี้ย
คุยตรงนี้ก็ได้คุยตรงนี้เลยคุยตรงนี้เลย
ใช่ตรงนี้แหละ
เต้นจัง
เบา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 เอาแค่วงแค่เอาแค่วงกลางวงกลาง
น้องมอแล้ว
น้องมอแล้วน้องมอแล้ว
ขอบคุณทุกคนมากเล่นได้ดีมากแล้วก็
เจ็บคอจัด
แล้วก็ทุกคนแบบโหไม่ว่าจะโอเคโนะหรืออะไรแม่งช่วยกันสุดๆเลยเมื่อกี้เห็น
ใช่
ใช่ใช่ใช่ โอเคเข้าดีมิดเข้าดีมิดเข้าที่
สุดท้ายโอเพนไม่ได้รวมว่ะ โอเพนไม่ได้รวม
เล่นคนเดียว
ม่วงให้เรา
มิดเขานี่ให้ไง
มิดไปปิดม่วงให้เรา
ถ้าไม่ได้โอเคโนะเขานั้นเราตายหมดนะ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
บอกเลยไม่ได้โอเคโนะอ่ะแล้วก็มีตัวยืนให้อ่ะแล้วก็ เราลืมอย่างนึงคือ
ฮัลโหลไอ้ได้
หมดเวลาแล้ว
ได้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 
ไม่ฉันจะบอกว่าถ้าไปไฟต่อไปให้โทรหาสิงโต เพราะว่าฉันอะไม่เคยเล่นฉันงง
ไม่
ฉันยังบอกไม่ถูกเลย
เมื่อกี้อะทำถูกแล้วเข้ามาตามอย่างนั้นแหละถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว
เป็นคนสั่งน่ะ
เออเดี๋ยวรอบหน้าไม่เพื่อนหาเบอร์ไม่ทันแล้วนะจังหวะเมื่อกี้แม่งมาต้องเข้าแล้วเพื่อนก็เลยแบบเบอร์ที่โทรหาก่อน
เรามี11หรือเปล่าเราลองดู
11เรามี11คนครับ
นับเพื่อนครบปะ
ครบ
ไม่มีใครล่วงอยู่แถวไหนจะได้
ไม่มี
โอเค
พี่ลิน ไล่ดูเรื่อง AD เลยทำอะไรให้มันเร็วเลย
เดี๋ยวไปทำ
ไม่เดี๋ยวที่แลนด์เดี๋ยวที่แลนด์
กลับไปคุยที่แลนด์เลยไป
ไป
ครับผมนะครับทุกคน
ก็ชื่อทะเลก็ต้องไปทะเลหรือเปล่า
ไปขอบคุณพวกเขา
ไปขอบคุณไปขอบคุณ
เข้ามารวมที่แลนด์ก็ได้นะพี่คุยกันที่นู่นก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราไปหาโอเคโนไหมล่ะ
รอไอพีทหน่อยพีทไปไหนไม่รู้เนี่ยเพิ่งโดนชุบอ่ะ
หมอเอาไปชุบ
หมอไปชุบโรงพยาบาลเอาให้หมอไปชุบโรงพยาบาล
ขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โต
ว่าไงพี่
โตมานี่หน่อย
ได้พี่ได้พี่
ใครมี AD ขอนึงดิ
ใคร AD เหลือไหมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจ
ขอบคุณค่ะ
ครับแฮมวันนี้แฮมสั่งใช่ไหมดีมาก แฮมรับสารไปถูกต้องแล้วพี่หมายความว่าอย่างที่ทำนั่นแหละ
พี่เลปะ
อาเซ
เจแบบว่า
เดี๋ยวรอบหน้าพี่โทรหาแฮมเองเดี๋ยวรอบหน้าพี่โทรหาแฮมเอง
ใช่เพราะว่าข้าไม่รู้เรื่องเท่าไหร่น่ะไม่รู้เรื่องเลยอย่าใช้คำว่าเท่าไหร่
ค่อยเป็นค่อยไป
ใครมี AD ป้าชุบเด๋อหน่อยเพราะเด๋อเอารถมามันต้องชุบเด๋อ